สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับบ่าวศรียังเคยนะครับ เด้อ มื้อนี้ได้เมนู อู้ลาบเนื้อแซ่บๆครับพี่น้อง ลาบเนื้อกับต้มขม ต้มปากน้ำครับ ต้มขมแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้ อ่าเลิกงานครับ มากินข้าวแลงกัน อู้ได้ผักบักถั่วบักแตงครับนี่กระเทียมบักพริก ที่ที่เด็ดครับที่เด็ดข้าวเหนียว มามาครับมา คนใหญ่ที่เขามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่ได้พลาดคลิป นะมามาพี่น้องมามากินข้าวนำกัน โอ้พี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อสิได้แซ่บๆไปนำกัน มาครับ ต้ม ซดน้ำก่อน อืมขมลำๆพี่น้อง อืมซดต้มก่อนซดต้มก่อน ต้มที่เด็ด อืม เพื่อให้พี่น้อง อืมพริก ลาบ อืม เอาให้พี่น้อง วันนี้เลิกงานเร็วครับ <coughs> เวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมึง แล้วก็ขมลาบกับต้ม อืม ต้มเปื่อยดีครับพี่น้อง มีบางที่ไปเฮ็ดเองครับ ซื้อมา อืมเนาะ ทำไง อืม พี่น้องพี่กับพี่กินหนู ยอด เม็ดเดียก จัดจัด อืม <coughs> ตามได้บ่แซ่บสำหรับโซ ลาบยโสนี่สุดยอดเลยครับ อืมอืม ทำยังไง อืม อืม คนที่เขามารับชมกับฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวศรีนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งผู้ติดตามกำลังใจกันครับ บ่าวศรีได้ลงคลิปใหม่ๆให้พี่น้องมึงอยู่เรื่อยๆ อืม แม่ดีครับ อืมครับยังไง อืม พี่น้องครับคักเลยคักขนาด อืม คักก็เบาสี อืม แบบ พี่น้องตอนนี้เด้มึงเนี่ย ปื้ยปื้ย ผมขมเขาครับ อือหือ คนอีสานขาดบ่ได้ก็ลาบกับต้มเนี่ยครับ อยู่ไสมาไสก็ต้องกินเด้อยู่ไกลก็ต้องกิน อืม เป็นอาหารประจำภาคอีสานครับ ว่าอยู่จังหวัดใดอยู่ไสก็กินครับลาบกับก้อย อืม แม่นแท้กลับบ้านครับเทศกาลในยามใดกลับบ้านเนี่ย ลาบกับต้มบ่เคยขาดเลย อืม ลาบกับต้มกับซอยจุ๊ครับโอเคครับ กินกับแม่พ่อกับแม่ เก็บพี่น้องยามมื้อเช้าครับ เป็กเหล้าขาวครับ อืมกิน ถาม ทุกสุขสุขดิบกัน เป็นจั่งใดเฮ็ดงานจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ครับ พี่น้องถามกัน เวลากลับบ้านลุงป้าน้าอามาหาครับมากินข้าวนำกันยามมื้อเช้า แล้วยามมื้อเช้ายามมื้อแลง คนใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ เมนูสุกก็มีครับต้ม <laughs> เรียกว่าต้มเปื่อยให้ดีพี่น้อง ตอนนี้ไง อืม นี่พี่น้องคำใหญ่ อืม นี่พี่น้องพายุเข้า <coughs> มื้อเช้าครึ้มมือฝนสิตก บ่ตกครับ ฮ้อนนึกเอา แฮ่งครึ้มแฮ่งฮ้อน อู้ เอาแล้วเอาเรื่องแล้วพี่น้องเผ็ดเผ็ด อืม อืม ถ้าบ่าวศรีครบพันหนึ่งผู้ติดตามเลยหนึ่งพัน ซับสไครบ์ บ่าวศรีสิเอาเมนูหมูหันครับพี่น้อง มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง หมูหันตัวใหญ่ๆหนังกรอบๆครับมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กันหลายๆนะครับ ถ้าใครอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับอันบ่าวศรีอ่านทุกคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์มาเลย อืม อืม ลืมคอมเมนต์มาหลายๆนะครับ บ่าวศรีสิอ่านคอมเมนต์ นี่พี่น้องคำใหญ่ๆเลย อืม อืม ขอท่าปลาเลือก โอ้พี่น้องเผ็ดเผ็ด เอาเรื่องเลยนี่ อืม ผักพี่น้องผัก ข้าวอยู่ดี อืม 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 ลาบอย่างแซ่บครับต้องคั่วคั่วไหมไหมต้องคั่วพริกไหมไหม ทีเดียวแซ่บๆหอมๆ อืม โอ้พี่น้องเผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่บ่แซ่บ เผ็ดนัวๆ อืม อืม ทางบ้านบ่าวศรีเขาสิบ่หั่นหั่นเละครับเขาสิบ่ฟัก เขาสิหั่นเป็นตอน เป็นชิ้น ชิ้นใหญ่ๆครับ ลาบมันจั่งแซ่บ คันหมุนหลายมันสิซดมันก็บ่ถนัดครับ เละ อืม อืม ต้นเปลือกพี่น้อง โอ้โหเผ็ดเผ็ดเผ็ด <coughs> สดน้ำสดน้ำ อืม ครับ เปื่อยดีครับ อืม บ่าวศรีแบบบ่มักเปื่อยแล้วครับ มันแบบหนังกรุบๆ เสื้อปากน้ำต้มแซ่บเรียบ อืม อืม โอ้ครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจบ่าวศรีนำครับ <coughs> ถ้าใครอยากสนับสนุนบ่าวศรีก็ติดต่อมาได้ครับ อาจส่งแนวมาให้กินก็ส่งมาก็ได้ครับ บ่าวศรีสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง อย่าลืมนะครับ ให้ยังกินก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ คอมเมนต์มา พยายามดูคอมเมนต์ครับ อืม โอ้ แซ่บพี่น้อง อืม คัก คักอีหลี คักขนาด คักสุดๆครับ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้องเมนูนี้ เข้าท่า อย่าลืมนะครับคนใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนำครับ ถ้าบ่าวศรีครบ หนึ่งพัน ซับสไครบ์หรือ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม บ่าวศรีสิเฮ็ดเมนูหมูหันมาให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ สิได้กินเมนูตัวใหญ่ๆครับ หมูหันตัวใหญ่ๆเป็นตาแซ่บ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามนำครับ มื้อนี้บ่าวศรีก็กินอิ่มแล้วก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ คนใดที่กดติดตามให้แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ